เกษตรจังหวัดนครราชสีมาเตรียมประสานฟาร์มโคนมรับซื้อผลผลิตข้าวโพดของเกษตรกรในอำเภอเสิงสางนะครับหลังจากประสบปัญหาราคาข้าวโพดตกต่ำทำให้ผลผลิตล้นตลาดเกษตรกรบางคนต้องนำข้าวโพดไปแจกฟรีเพราะว่าแบกรับภาระขาดทุนไม่ไหวครับ เจ้าหน้าที่เกษตรจังหวัดนครราชสีมาเข้าตรวจสอบตลาดรับซื้อข้าวโพดในอำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมานะครับหลังจากพบว่าเกษตรกรในพื้นที่ประสบปัญหาราคาข้าวโพดตกต่ำและล้นตลาดเกษตรกรบางคนต้องนำข้าวโพดมาแจกฟรีหลังจากแบกรับภาระขาดทุนไม่ไหวนายกังสดาลสวัสดิ์ชัยเกษตรจังหวัดนครราชสีมาระบุว่าจังหวัดนครราชสีมามีพื้นที่ปลูกข้าวโพดมากถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ไร่ในพื้นที่ สาม อำเภอนะครับก็คืออำเภอเสิงสางคอนบุรีและอำเภอหนองบุญมากทำให้หลังจากเกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า ประสบปัญหาพ่อค้าคนกลางไม่มารับซื้อสินค้าผลผลิตจึงล้นตลาดเบื้องต้นได้ประสานไปยังฟาร์มโคนมในจังหวัดนครราชสีมาให้มารับซื้อข้าวโพดเพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนรวมถึงจะเปิดตลาดให้เกษตรกรนำผลผลิตมาจำหน่ายนะครับควบคู่ไปกับการเปิดขายผ่านช่องทางออนไลน์เพื่อหาตลาดและติดต่อส่วนงานที่เกี่ยวข้องที่จะต้องใช้ข้าวโพดหวานฝักสดในการทำเป็นวัตถุดิบหลักให้มารับซื้อผลผลิตช่วยระบายออกสู่ตลาดให้ได้มากที่สุด ขณะที่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดบอกว่าช่วงนี้ผลผลิตออกมาเป็นจำนวนมากในหนึ่งสัปดาห์มากกว่า ยี่สิบ ตันนะครับก็ทำให้ขายไม่ทันในส่วนที่ขายไม่ได้ก็จะต้องปล่อยให้เป็นอาหารสัตว์แทนและหลังจากมีเกษตรกรบางคนนำข้าวโพดไปแจกและมีการนำเสนอข่าวก็พบว่ามีบริษัทเอกชนติดต่อมาขอรับซื้อข้าวโพดมากขึ้นครับ